Rewind ninety.
ทัช ณ ตะกั่วทุ่ง เริ่มเข้าวงการเป็นนักร้องแนวเพลงป๊อปคันทรีและป๊อปโฟล์กก่อนจะหันมาร้องเพลงแนวสตริง ภายใต้สังกัด อาร์ เอส โดยมีเพลงฮิตในอัลบั้มสร้างชื่อเสียงเช่น มือที่สาม เท้าไฟ ลื่น ไม่มีที่ไป กลัวเบื่อ จำไว้เลย ห่วงฉันบ้างไหม เป็นต้น ทัชได้แสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ อาร์ เอส ด้วย คือเรื่องรองเตาะแลบแลบ โดยแสดงร่วมกับวาสนาภูลผล ภานุเดชวัฒนสุชาติ และบริบูรณ์จันเรือง ซึ่งเรื่องนี้ทัชได้ทั้งร้องและเต้นตามแบบที่ถนัด และมีอัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์ออกมาด้วย อย่างเช่นเพลง เท้าไฟ อยากรู้ความจริง โดนจู่โจม ไม่เหลืออะไรอีก สู้ และเพลงเกิดมาเพื่อเธอ ซึ่งขับร้องโดยวาสนาภูลผล แล้วคุณล่ะ เกิดทันยุค เก้าสิบ ไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ